เยอะ
はい。
เจออีกอันหนึ่งแต่ว่าอยากว่าสนิทโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยโอ้ my friend สวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้เราก็อยู่ทางขึ้นภูเขาแล้วนะคะตอนนี้เราจะไปหาหน่อไม้แต่ว่าเราพาเพื่อนมารู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยค่ะพอดีเห็นดอกสวยๆเฮ้ยดอกแบบว่าใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะดอกแบบใหญ่เท่าถ้วยเท่าชามอะไรอย่างนี้เลยนะนี่นะคะใบก็ใหญ่ค่ะ
くって言ってるでしょ。パク。
อ๋อนี่ดอกคล้ายๆดอกบัวนะ
日本語ってホーね。日本語のナン pronunciation はホーっていうの、ホー。
โค
ホー。
โฮ
ホー。
ต้นโฮ
ここは、朝鮮の言葉では、パク。
อ๋อ
ような、president の
นี่ค่ะ ก็คื อ
family name だ。
ถ้าเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยจะออกเสียงว่าพักพัก
パク。
พักก็คืออย่างที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินชื่อคนเกาหลีเนาะที่พักพักนั่นพักนี่อะไรเงี้ยตระกูลพักอันนี้คือต้นอันนี้แหละค่ะญี่ปุ่นเรียกว่า
ほう。
โฮ
ほう。
ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็โฮนะคะ
うん。
ค่ะฮังกุรุ
パクネさんのパクね。
ฮังกุรุว่า
パク。
พักดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ไปให้ดูอันนี้ก็คือดอกที่เขายังไม่บานนะคะ
これから開くな、オープンする。
ตอนนี้มันมืดนะคะก็เลยมองไม่เห็นคล้ายดอกบัวนะเดี๋ยวเขาก็บานออกเป็นแบบนั้นนะคล้ายๆดอกบัวหรือดอกลำดวนน่ะแต่ว่ามันจะใหญ่มากเนี่ยไม่มีกลิ่นนะเราเรามาหาหน่อไม้วันนี้เย็นหน่อยนะคะเราก็อยู่ที่หน้าเอ่อป่าแล้วนะคะเอาวิทยุมาด้วยอ่าใส่แบบนี้เพราะว่ามันแมลงมันอะไรนะโอ้ทางนี้นี่หว่า
ですよ。私
ตามลุงไปเลยเอาวิทยุมาด้วยแต่ว่าเราเข้าไปเปิดข้างในนะ
うん。
ตอนนี้กำลังตอนแบบห้าเย็นเย็นพอดีเลยแบบยังไม่ห้าโมงเย็นนะ
ね、私たちの前。
เพราะฉะนั้นอัน
こっちは違う人。
นี่เราแขวนเสื้อไว้เป็นสัญลักษณ์โอเคตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วปีนี้มาบ่อยหน่อยเพราะว่าลุงตัดหญ้าไว้ตอนเริ่มแรก
お、いいじゃん、山椒。
กันจบไม่เอาเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูต้นไผ่ด้วยนะคะวันนี้เพราะว่าไม่ได้ถ่ายต้นไผ่มีผู้ชมเข้ามาใหม่เนี่ยค่ะสงสัยว่าไอใบไผ่เล็กแบบนี้มันต้นเล็กทำไมทำไมเอ่อหน่อใหญ่จังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ถ่ายต้นให้ดูเนาะอันนี้มันก็เป็นใบไผ่ชนิดหนึ่งเรียกว่าใบสะสะนะ สะสะ
また団子作りましょう。
เออไผ่สะสะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าสะสะมันเป็นไผ่ชนิดหนึ่งนะคะเล็กๆแบบนี้ ใบเอาไปห่อขนม ได้นะคะ ขนมดังโงะที่เป็น สะสะดังโงะนะคะ นี่ค่ะมีอยู่ทั่วไปตามป่าด้วยแหละ นี่ค่ะ เยอะมาก แต่ไผ่ที่เราพาไปเนี่ย ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะเพื่อนนะนี่คือปลูก มันเป็นป่าไผ่แบบเนี้ย มันเป็นไผ่ไผ่ที่ ไม่ได้มีหนามนะคะ ไม่ได้มีกอ มีหนามเยอะนะ เป็นไผ่คล้ายๆไผ่ที่ เกียวโตอ่ะ ที่ใครที่เคยไปเที่ยว เกียวโตก็จะเป็นไผ่เพื่อนเห็นต้นไผ่ไหม อืม เป็นไผ่แบบนั้นแหละ แต่ว่าเวลากันมาหากันจะไม่ค่อย ถ่ายต้นให้ดูเนาะเดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดู เออ <coughs> จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู อ่าต้นไผ่แล้วนะคะ หันไปหนึ่งสองสามแต่ว่ามันจะมีผสมรวมๆนะคะ ลุงเจอแล้ว นี่ค่ะเป็นต้นไผ่นะคะ อันนี้คือต้นไผ่แต่ว่ามันต้นมันไม่ใหญ่เพราะมันเสื่อมโทรมแล้ว นี่ต้นนี้ตายแล้วเดี๋ยว นี่ค่ะตายแล้วเนาะต้นนี้ มันจะมีไผ่เล็กๆอยู่ ข้างล่างแบบเนี้ย และอันนี้คือต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่ที่ เออเรา ขุดนะ ที่กอเขาก็จะไม่มีโอ้ย ไม่มีหนามอะค่ะไม่มีเป็นกอกอแบบบ้านเราเนาะ ต้นเขาจะแบบ แบบนี้แหละ ออกเดียว
ほら。
ๆอย่างนี้โหพี่แน่
もうダメだね。
ใหญ่มากเลย เนี่ย ต้นไผ่เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อน นี่ นั่นคือใบสะสะใบเขาจะใหญ่ค่ะมันจะแบบใบไผ่จริงๆจะเล็ก นี่อีกพันหนึ่งเล็กๆนะแล้วก็จะมีพันธุ์ สีน้ำตาลแต่ว่าที่บ้านมันไม่มีไงก็เลยไม่รู้จัก ก็ถาม เออลุงถามอะไรแล้วก็ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเดี๋ยววันหลังก็จะ ลองหาดูในเน็ตดูแต่ก็เรียก หน่อไม้อะนะ ไม่มีเลย ยังหาไม่เจอโอ้ย เจอใหญ่มากเลยแต่ว่าเอาดีไหม
そうです。だから。
โอโม
いい。
เอามาแล้ว หนึ่งหน่อ
もうしょうがない。
หนึ่งหน่อใหญ่
今日の夜食べる。いい、これで。ほら。
เอาแต่ตรงปลายมัน <laughs> ไอ อันนี้คือใหญ่ สูงใหญ่แล้ว สูงละไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวถามลุงก่อนจะเอาปะ ในที่สุดก็หักอันเล็กนะ อืม ไม่ใช่พุทธสึ ได้สองอันนะคะเจอสองอัน นี่นี่ ก็ขอโทษนะเอาเท้าอีเด้ออีเด้อนี่ แล้วก็อันนี้นะคะ กำลังพอดีเลยนี่อันนี้ใหญ่ด้วย อันนี้ก็แบบอันใหญ่มากเลยหน่อใหญ่มาก
見つけた。
ไอ้
はい。でかい。
เยอะ
お。はーい。
ได้อีกสองนะคะนึกว่าจะไม่ได้ อันนี้กำลังโอเคจ้ะเดี๋ยวเข้าไปหาข้างในอีกอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน
はい。お母さんにあげられるわ。オッケー。
จงออกไปไว้ เจออีกอันหนึ่งแต่ว่าใหญ่ สูง สูงใหญ่ เป็นตรงที่หมูป่าเราเจอหมูป่าครั้งแรกนะ นี่อยู่ใกล้ๆแถวนี้มันจะมีเยอะเลยที่การขุดไปเยอะเลย ที่เจอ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 อ่ะอันนี้มันน่าจะ ยังเล็กอยู่ตอนที่มาครั้งแรกอะนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาเอาไป นี่ เอาแค่ตรงนี้นะคะตรงปลายนี่อันนี้น่าจะเป็นแบบหมดฤดูแล้ว เราเจอกันใหม่ปีหน้าเนาะ อันใหญ่อันสุดท้ายแล้วเดี๋ยว ออกไปกันแล้วค่ะ ไปเจอกันที่ทางเข้าป่า มีไหม วันนี้เราก็ได้ห้าหน่อใหญ่ๆเลยค่ะนี่นะคะ
うん。
โอเคแค่นี้ก็ น่าจะเป็นท้ายฤดูแล้วค่ะ
うん、今シーズン、シーズンってはルドゥなんですか。これ、タケノコのシーズン終わった。
はい
うん。
ลุงบอกว่าหมดฤดูกาลแล้ว
うん。
เจอกันใหม่ปีหน้า
うん。
ดูนะคะซานตาคลอส แบกไปใช้ได้ไม่หนักมาก
よし。
はい。重い
重い。
ลุงบอกหนักอยู่ ถือสกบถ่ายตามตูดลุงไป
こんなとこまで来てるの。
อันนี้คือโตแล้วนะคะ แถบเนี้ยมันมีอยู่แต่ว่าเราไม่หาไว้มันโต ใช่หรอกเราตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีไงไปเจอกลับแล้วคันเพื่อน วันนี้นับในป่าเลย
Plant だ。そして、 twenty って大体 years で大きくなるのね。
อ๋อ
そして、 furniture を作って
อ๋อ
結婚しますの。
โอ้โห อันนี้
昔の、昔、 long long ago の話です。
เออ ต้นไม้นี้มีตำนานนะ สมัยก่อนเขาปลูกเวลาเราเวลาได้ลูกสาวอะไรเงี้ย แล้วพอยี่สิบปีก็จะตัดทำเฟอร์นิเจอร์ เป็นต้นไม้ที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์แบบอย่างดีอ่ะ เป็นไม้อย่างดีนะคะ ดอกจะเป็นสีม่วง บานในช่วงเดือนห้านะคะ เนี่ย สีม่วงอ่อนๆ แต่ตอนนี้มันมืดแล้วเนาะ ชื่อว่า
キリ。
คิริ
うん。
คิริโนคิ
うん。トンキリだ。
ดง
トンマイか。キリ。
ต้นสูงใหญ่
キリ。
ดอกสีม่วงคล้ายๆดอกแคนะ เป็นกระดิ่งกระดิ่งสวยดี ตรงที่อื่นก็มีค่ะ อันนี้น่าจะหลายปีแล้วนี่ สวยดีค่ะ ต้นไม้นี่มีตำนานนะคะ
年で大きくなるのね。
ดู เป็นต้นไม้
で、ファニ、ファニチャーを作る。
อ๋อ เวลาเวลาแบบว่าแต่งงาน เออ เวลายังไม่จบ เวลาลูกสาวแต่งงานก็จะทำเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ขนอันนี้แหละไปไปอะไรเงี้ย โอ้โห สกะ
こういうの、引き出し。
ทำพวกชั้นบ้าง
トゥー。
ตู้บ้าง อะไรเงี้ย
うん。
เพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูดอกสีขาวเนี่ย ดอกมีกลิ่นหอมมากเลยนะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบคล้ายๆดอกอะไรอ่ะ
私のお母さん知ってるけど、俺聞いたけど忘れた。
นี่ กลิ่นหอมมากเหมือนดอกแก้วอ่ะ สีขาวเหมือนดอกแก้วด้วย ต้นเป็นต้นไม้ยืนต้น เนี่ย หอมมากเลย ผึ้งมานะ ผึ้งมา กลิ่นเพราะมันหอม
邪魔だから。
โอ้ต้นนี้แบบว่า สวยมากเลย เขามีสามสีนะ
これフラワーじゃないよ、バイマイ。
เออเป็นใบไม้นะดู สีส้มๆอ่อน แล้วก็สีลาย สีเขียวนะ
で、大きくなるとグリーンになるんだ。
โอ้โห
最初白いけど。
บาราเช่ป่ะโอโมชิโร่ย